โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเฮ็ดตำบักถั่วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็หมักหมูไว้เนี่ยค่ะ หมักหมูแล้วก็เอามาอบเป็นหมูแดดเดียวเนาะค่ะ พอดีบ้านเราบ่มีแดด ก็เลยอบใส่เตาอบไว้ อันนี้เราก็ได้ทอดกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้ำมันที่เหลือจากเจียวค่ะ เอามาใส่ต่อนะคะ อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวไว้ บักถั่วนะคะ บักถั่วก็เตรียมไว้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นขิงเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้คงสิมีแค่ทอดหมู นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็ตำบักถั่วค่ะ ค่ะ งานก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่ทำงานก็บอกว่าหยุดต่อไปอีกประมาณสักเดือนหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าหยุดตั้งแต่เดือนวันที่ 23 ธันวา แล้วก็ตั้งว่าสิเปิดอีกมื้อนี้ ก็บ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าโทรไปถามที่ทำงานว่า เอ้ย ได้เฮ็ดงานบ่ บอกว่าหยุดต่อฮอดเดือนกุมภา ว่าซั่นว่า ปลายเดือนกุมภา ก็รอเบิ่งอีกทีนะคะ ว่าปลายเดือนกุมภาสิได้เฮ็ดบ่ งึดหลาย หยุดโดนหลายก็บ่ไหวค่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ โรคแบบนี้ก็ได้ มื้อวานนี้เฮ็ดหมูไว้บ่ค่ะ เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว บัดนี้เราก็เอาไอ้หมูมาหมักแล้วก็อบ หมูเป็นซื้อไป 13 14 ดอลลาร์ค่ะ เป็นเงินไทยประมาณ 300 นิดๆ นะคะ สงสัยสิกินได้ฮอด 3 มื้อ เพราะว่าหั่นอีกชุดหนึ่งไว้จะต้มพะโล้ของมื้ออื่น อันนี้ก็อบ แล้วก็สิทอดมื้อนี้เนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิเป็นต้มพะโล้ หมูชิ้นเดียวกินได้ 3 มื้อ <laughs> เนาะค่ะเนาะ เอาก็ถามมาเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าทอดออกมาแล้วสิเป็นจั่งใด มันสิแซ่บบ่ เพราะว่าหมักน้ำปลาค่ะ อยากกินแบบหมักน้ำปลาก็เลยเอามาหมักน้ำปลา โอเคค่ะ อ๋อ ส่วนพี่ตูนกับน้องฟ้าก็เพิ่งจะออกจากคลาสเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ออกไปย่างเล่น ไปเล่นหิมะว่าซั่นว่า อีกสักพักก็คงสิเข้ามาค่ะ พี่ตองก็อยู่บ้าน มื้อนี้ไปเบิ่งที่เฮ็ดงานว่าซั่น เขาโทรมา สงสัยสิไปเช็คมั้งค่ะ แต่ว่าเท่าที่ฮู้คือปิดทุกอย่างเลยช่วงนี้ ก็คือล็อกดาวน์ค่ะ ล็อกดาวน์ ช่วงนี้ล็อกดาวน์ เลยบ่ค่อยได้อันนี้เลยค่ะ อยู่แต่บ้านอย่างเดียว บ่ต้องแปลกใจว่าเป็นหยังนัดคืออ้วน <laughs> เนี่ยค่ะ หมูก็ลงกระทะแล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ไฟอ่อนๆ จักหน่อย ข้าวเหนียวก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะเนาะ กลางเว็นนี่กินหยังกลางเว็นกินก๋วยเตี๋ยวของเมื่อวานเนี่ยค่ะ เปิดพัดลมมันก็เลยเสียงดังจักหน่อยนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ไปไสมานี่เมื่อกี้
ไปเดินเล่น
เหรอ
เสร็จเรียนไปข้างนอก
แม่เฮ็ดหยังไว้ท่า
ทำกับข้าวให้
อีหยังล่ะกับข้าว
ทำตำแตง
ตำถั่ว
ตำถั่ว
ตำแตง
หมูทอดค่ะ
แล้วก็หมูทอด
หมูทอด
หมูทอดหมูหมักน้ำปลาแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมากินดิ
ข้าวเหนียว
โอเคค่ะมากินข้าวกันค่ะ เอาไว้ตรงนี้เลยน้องฟ้าเฮาสองคน
You get a napkin?
No, I didn't.
โอเคแม่เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า
Thank you.
อ่ะ อันเฮ็ดหมูชิ้นใหญ่ๆเพราะว่าคิดถึงสมัยตอนนั้น อยู่กับแม่ท่าเนาะค่ะ
Oh, you got it.
แม่เพิ่นสิเฮ็ดตอนแบบนี้ค่ะแล้วก็ไปย่างแห้งๆโอ้ยกินกับข้าวเหนียว แซ่บคัก ก็เลยเฮ็ดแบบนี้แล้วก็มาฉีกกินแบบนี้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดตอนน้อยๆคือพวกเพิ่นเฮ็ด ตอนใหญ่ๆเลยแซ่บบ่ลูกน้อย
Mm-hmm.
อร่อยไหม
Yeah.
หมูอั่นหมักน้ำปลาสูตรแม่เอง ตำถั่วบ่พี่ตูน เป็นคนมักขิงอะค่ะต้องมีขิง เพื่อสุขภาพว่าซั่น เอาพี่ตูนหันมานี่นะจี้ เออ สั่นตัวเนาะหันหลังให้กันปันคนสั่งกันโลดเว้ยสั่งกันแต่
No. The chair turned itself.
ผักก็มีค่ะ เป็นผักสลัด แต่บ่ได้ใส่ น้ำสลัดกินกับตำส้มไปเลย หั่นขิงตอนหมูใหญ่เลยมื้อนั้นหั่นตอนน้อยๆไว้ พี่ตองมากิน ส้มตำแม่มีแต่ขิงว่าซั่นว่ามันปนไปกับตำบักหุ่งนะคะ ลูกชายบัด ตักใส่ปากเลย จ่มว่าแม่มีแต่ขิงส้มตำแม่ว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยหั่นตอนใหญ่ๆลูกมันสิได้แนมเห็น อืม การเรียนหนูเป็นยังไงก่อน
Good.
เหรอ
She gave us our mark.
เหรอ
But mine doesn't really count cuz she hasn't marked any of my things yet.
อืม
So it said it's a 50,
อืม
but she hasn't marked four of my other assignments.
อื ม
So she just put 0 for all of them.
อื ม
So she said, "Technically you're at a 50 cuz just because I didn't have time to mark all of your assignments.
อืม
But if you failed all of your assignments, then you are a 50," but she said I doubt that.
อืม
So I'll send you another email next week about my actual mark.
อืม อืม
Cuz tomorrow's my last day.
อืมแล้วของพี่ตูนเหรอลูกเมื่อคืนก็เห็นว่าคุณครูให้จับกลุ่มไหมตอนแรกว่าให้หาคนคือว่าลดมาสี่คน เป็นยังไงซะ
So I already have my group, like five of us, and we had like a group chat and everything already, and we were about to decide what topic we were gonna do.
อืม อือฮึ
And then my professor sent us an email saying that there's too many groups, in five,
อืม
and that we have to cut out like a member.
อืม
So one of my friend and I just like instead of just kicking one person out, we're doing two people and three people, so they only need one more person. We need two more people instead of starting over again, you know?
อืมแล้วพี่ตูนได้อยู่กับใครเหรอ
Right now I'm with Megan and Bailey.
อ๋อยังอยู่กับเมอร์แกนอยู่
Yeah, still with Megan, and then I got Bailey into the group.
โอเคค่ะแซ่บบ่
แซ่บมากเลย
อิ่มแล้วโอเคค่ะบายบาย
บาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ